ใครจับหมูนะครับ ไปไปล้างมือด่วนนะครับ ก่อนกินประหยัดนี่เลยครับท่านผู้ชมเบื่อเบื่อเป็นโรคหมูดับโห สวัสดีครับวันนี้เรามาทำมาม่ารสต้มยำกุ้งครับมาม่าแห้งนี่หมูสามชั้นวัตถุดิบครับ
กดช้าๆหน่อย
มาแรก ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ไปเติมน้ำเลย เอาเป็นน้ำก๊กนะครับ ได้ใครรวยก็เอาน้ำน้ำธรรมดาก็ได้ครับถ้าเรากินได้ใครรวย ใส่เท่าไหร่ก็ได้ครับ คือ
พอแล้วพอแล้ว
ใช้น้ำก๊กเพื่อ เททิ้งนะครับ
ต้มเส้น
เพื่อมันคุ้ม ให้มัน ไม่เอาตื่นเลยแล้วท่านผู้ชม พอพอได้แล้วครับ ก็เปิดแก๊สต้มน้ำ แล้วก็จะใส่มาม่าลงไปรอให้น้ำเดือดก่อนนะ
อะไรก็ได้
แล้วก็เอาเครื่องปรุงออกครับ วันนี้เราทำสองช้อนครับเพราะหัวมันโคตรเลยดี แต่ก่อนนะครับ คือถูกๆตอนนี้แพงครับ เผื่อๆบางอันสิบห้ายี่สิบห้าครับ ที่เรียนผมโคตรแพงนะครับ เป็น บางอันก็หกสิบนะครับ บางอันก็สามสิบ มันก็ยี่สิบ แพงสุดก็หกสิบเลย หลังจากนั้นเราก็ใส่หมู ใส่หมู ถ้าทำมาม่าแห้งนะครับ อย่าอย่าใส่เครื่องปรุง อย่า อย่าใส่เครื่องปรุงครับ ตอนที่ต้มอยู่ เพราะมันจะไม่กลายเป็นมาม่าแห้ง คือเครื่องปรุงมันจะไม่เต็มเลย หลังจากที่ทัพพี เอ้ยไม่ใช่นะครับพูดผิดหลังจากที่มาม่าสุกนะครับก็ต้องเอาทัพพีเขี่ยๆนะครับ ก่อนทำเลย
ปิดแก๊สก่อน
ไม่ใช่แบบนี้ปิดแก๊สก่อน
ไม่ได้
หลังจากที่เส้นสูงนะครับ แล้วก็เอานี่ครับ เอาน้ำนะครับมาเท ได้เลย สำหรับใคร กินมาม่าน้ำครับ ก็ ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องเทนะครับ นี่ครับเครื่องปรุง พอเทน้ำเสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องปรุงอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ใส่
มันจะร้อนขานะออกขาออกเทิบขาออก ขาออก
สำหรับใครที่ ที่แพ้ความร้อนนะครับคือเอาออกเลยครับ นี่ครับใส่นี่ที่มีรูเท่านั้นนะครับ ใส่ได้ พอพอทำเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับใส่หม้อแล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่ วันนี้ตก ขออภัยด้วยครับ แล้ว นี่ครับพอพอทำเสร็จแล้วครับ แกะยากมากเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องแกะนี่ก่อน นี่ ใครใครชอบกินเผ็ดใส่ ใส่เอ่อ นี่ สองเลยครับแล้วก็อันนี้สอง ผมใส่นี่สองอันนี้หนึ่ง แบบนี้ก็น่าจะจ้าครับ แบบนี้ก็ น่าจะเผ็ดแล้วสำหรับใครที่คุ้มค่ามากเลยแบบเนี้ย คือต้องเอามาลองไว้ อันนี้เก่งง่ายกว่าโซนนี้ครับ แล้วจากนั้นเราก็จะ คลุก สีไม่ได้เผ็ดเลยครับท่านผู้ชม แต่ตอนนั้นผมผมกินอ่ารสต้มยำกุ้งนี่อันนี้คือรสต้มยำกุ้งครับ สองสองซองเนี่ยใส่ให้หมดเลย อันนี้ครับนี่สองอันแล้วก็อันนี้สองอันครับ ใส่แล้ว สี ผมเคยกินแล้วไม่เห็นเผ็ดเลย งั้นเรา ใครชอบหมูอะไร ก็ สามารถใส่ได้ครับ ผมชอบหมูสามชั้นอร่อยผมลองกินหมูสับแล้ว ไม่อร่อยเท่าหมูสามชั้นครับ ทำให้มันทั่วๆเลย สีน่าเผ็ดไหมครับท่านผู้ชม
อื้อหือน่ากินมากเลย
ผมว่าไม่น่าเผ็ด ผมว่าน่าจะไม่เผ็ดครับ เครื่องปรุงไม่เยอะครับแต่กางเกงผมเยอะมากกว่า
<laughs> ชิมหน่อยคลุกคลิกเข้ากันหรือยัง
เดี๋ยวลองชิม ไม่เผ็ดจริงด้วยเหรอ ใครกินใส่น้ำซุปเหรอ ถ้าใครกินใส่น้ำซุปโอ้โหโคตรเผ็ดเลยครับท่านผู้ชม คือผมโคตรลองกินเลย หลังจากเรา เราคลุกเสร็จนะครับเทใส่จานได้เลย สำหรับ เออ ใครจับหมูนะครับ ไปไปล้างมือด่วนนะครับ ก่อนกินประหยัดแน่เลยครับท่านผู้ชมเบื่อเบื่อเป็นโรคหมูดับโห ที่ใครชอบกินหมูดิบๆครับเตือนภัยอย่าอยากกิน อยากกินหมูดิบมันจะเป็นโรคหมูดับอัดตายได้นะครับ เดี๋ยวแทนอุ้ยอุ้ย อืม นี่ครับ โอ้โหเลยแล้วท่านผู้ชม นี่หมูล้วนๆ ฉีกเลย แล้วก็ต้องฉีกครับ ฉีก เพอเพอคือแล้วมันติดคอเลยครับท่านผู้ชม คูณเลย เห็นนะบ๊ายบาย รอบหน้าจะมาสอนทำไข่เจียวอีกนะครับ